สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mr.Sundry นะครับ วันนี้มาแนะนำวิธีการใช้งานสูตร Google Spreadsheet อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงหัวข้อ Query Function นะครับ มีสมาชิกที่ติดตามท่านหนึ่งนะครับ เมื่อ คอมเมนต์มา ในคลิปล่าสุดนะครับเขาจะมาถามนะครับ ผมดูนะครับ จริงๆผมก็ไม่ได้ทำ Query มาหลายคลิปละ มาดูครับเขาบอกถามผมว่าอาจารย์ครับถ้าต้องการ Query วันที่ ให้แสดงเฉพาะ เดือนปัจจุบันเราต้องใช้สูตรไหนครับ ช่วยทำคลิปสอนได้ไหมครับ โอเค คือคลิปบางคลิปเนี่ยถ้าผมทำได้ผมก็จะสอนนะครับ ถ้าทำไม่ได้ก็จะพยายามไปหามาทำให้นะครับ แต่คลิปนี้ทำได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปดีๆจากทางช่องของเรานะครับ ถ้าท่านใดเมตตาที่จะสนับสนุนทางช่องนะครับ ก็สามารถที่จะกดปุ่มขอบคุณนะครับ ใต้คลิปได้เลยนะครับ เพื่อสนับสนุนทางช่องของเรานะครับ 40 บาท100หรือมากกว่านั้นก็ได้นะครับ จะเป็นพระคุณอย่างมากนะครับ อ่ะมาดูนะครับ ตัวนี้นะครับ ผมจะทำ query นะครับ โดยการที่จะดึงเอามาเฉพาะเดือนปัจจุบัน ตอนนี้ผมทำ ที่เดือนธันวา 2566 นะครับ อันนี้มันจะมี อันนี้เดือน 11 วันที่ที่เป็นเดือน 11 ผมดูมีวันที่ของเดือน 12ไหมครับ นี่มีวันที่เดือน 12 ด้วยเห็นไหมครับนี่ query เอามา ผมจะ query วันที่ที่เป็นเดือน 12 มานะครับ เห็นไหมพวกนี้ผมจะ query เฉพาะพวกนี้ เพราะว่าเป็นเดือนปัจจุบัน นะครับ แต่เราจะไม่ได้บอกว่าเป็นเดือน 12 นะครับ ถ้ามันไปเป็นเดือน 1 ปีหน้าเป็นเดือน 1 ไปเนี่ย เราก็จะไม่สามารถที่จะ query มาได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้อง ทำเดือนปัจจุบันนะครับ วิธีการทำเหล่านี้นะครับ โดยการที่จะทำสูตรตรงๆเลยเนี่ย มันจะทำให้เราทำสูตรยากนะครับ Query เราต้อง Query คอลัมน์ A เท่ากับ where เนี่ย where ere where a เท่ากับ date แล้วก็ไปใช้คำสั่งอะไรอะครับคำสั่งใน อะไรนี้นะครับ มันก็จะทำให้เรา ยุ่งยากนะครับ วิธีที่ดีที่สุดนะครับในการทำคำสั่งนี้นะครับ ผมจะบอกนะครับ ก็คือ ให้เราสร้างนะครับ สร้างคอลัมน์ dummy ขึ้นมานะครับ คอลัมน์ dummy ขึ้นมานะครับ คอลัมน์ทำคอลัมน์เขาเรียกว่าคอลัมน์ dummy ขึ้นมา เป็นคอลัมน์ในการฟิลเตอร์นะเขาเรียกว่าคอลัมน์ฟิลเตอร์นะครับ คอลัมน์ในการ fill เขานะครับ คอลัมน์ในการฟิลเตอร์เขาคือเราต้องทำว่าทำสูตรให้ fill นี้นะครับให้คอลัมน์นี้ จับให้ได้ว่าถ้าเป็นเดือนปัจจุบันจะให้เป็นคำอะไรหรือเป็น0เป็น0เป็น1ลบ1ลบ0อะไรอย่างเงี้ยเราเคยทำ DATEDIF นะครับ DATEDIF เนี่ยมันจะมี ทั้งปีเนี่ย DATEDIF เนี่ยถ้าเป็นวันปัจจุบันจะเป็น0วันนะครับแต่นี้เราจะทำเป็นเดือนใช่ไหมครับวิธีการมาทำอย่างนี้นะครับสูตรง่ายๆเลยนะครับ อย่างแรกเลยที่ผมบอกว่าเราต้องสร้างคอลัมน์ dummy ขึ้นมาก่อนนะครับคอลัมน์ฟิลเตอร์ คอลัมน์ฟิลเตอร์ขึ้นมาเพื่อที่จะทำการเอาไว้ filter query ตอนเรา query สูตรมีอย่างนี้นะครับหลักการเลยผมจะใช้คำสั่ง text นะครับในการดึงเดือนกับปีออกมานะครับ เพื่อที่จะเอามาเปรียบเทียบนะครับ เอา A2 เนี่ยเอาวันที่ของ A2 เนี่ยดึงมาลงตรงนี้แล้วก็มาเปรียบเทียบกับวันที่ปัจจุบัน ที่ใช้สูตรเดียวกันอ่ะยกตัวอย่างเท่ากับ ให้ดูเลยนะครับเราจะได้ไม่งง ผมจะทำออกมาทีละ step step แต่พอจะใช้งานจริงเนี่ยผมก็จะรวมกันกลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับนี่คือหลักการอธิบายของผมนะครับก็จะเข้าใจง่ายหน่อยนะครับอ่ะอย่างแรกผมบอกว่าใช้คำสั่ง text นะครับ text นะครับตัวเลขก็คือผมบอกว่าชุดนี้นะครับ ชุด A2 นี้นะครับรูปแบบผมบอกว่าเอา ปีใช่ไหม1 2 3 4แล้วก็ เดือนนี่ day month mm นะครับคือ ถ้า m เล็กจะเป็น นาทีนะครับใน Google Spreadsheet นะครับเพราะฉะนั้น m เล็ก m ใหญ่มีผลเราต้องใส่ m ผมใส่ m ใหญ่เพื่อระบุว่าเป็นเดือนนะครับอ่ะ ระบุว่าเป็นเดือนสังเกตนะครับตัวนี้ ค่าของเขาเห็นไหมครับ202312เพราะว่าเดือนเขาเป็นเดือน12ถ้าเป็นแถวต่อมาล่ะ เขาเป็น11ทีนี้ผมก็จะเปรียบเทียบใช้คำสั่งเดิมครับ ใช้คำสั่งเดิม text นะครับแล้วก็ มาครอบนะครับไม่ทีนี้เราไม่ครอบตัวนี้แล้วเราจะเปรียบเทียบกับ เดือนปัจจุบันการได้วันที่เดือนปีปัจจุบันก็คือคำสั่ง now นะหรือ today นะครับ เนี่ยคำสั่งนี้นะเราจะได้วันที่เดือนปัจจุบันมาวันเดือนปีปัจจุบันมาเราก็มาใช้คำสั่ง text เหมือนกันเลยครับ ก็ใส่ y 4 ตัวแล้วก็ mm mm นี้นะครับจากนั้นผมก็ปิด เห็นไหมครับ ทีนี้ เราก็แค่เอา2อันเนี้ยมาเปรียบเทียบกันนะครับมาเปรียบเทียบกันถ้าตรงนี้เท่ากับตรงนี้ให้เป็น0เป็น1ก็ว่าไปหรือลบกันไปเลยก็ได้นะครับทำลบกันไปเลยถ้าลบกันแล้วเท่ากับ0นั่นหมายความว่ามันเป็นเดือนเดียวกัน ไปปีหน้ามันก็จะเป็น 2 2 2 4 1 ไอ้0 1 2 2 2 4 0 1ให้มันตรงกัน มันก็จะถ้ามันตัวเลขเท่ากันลบกันก็จะเป็น0เราก็จะเอาคำว่า0นี่แหละ query โดยที่ว่าถ้าคอลัมน์นี้เท่ากับ0เราก็ให้ดึงมาใช้งาน ก็แค่นั้นนะครับ หลักการจะเป็นประมาณนั้น แต่ทีนี้ผมก็เลยบอกเฮ้ยถ้าเป็นอย่างนี้ผมได้ 2 สูตรแล้วนะครับ เอา 2 สูตรนี้มาลบกันเลยก็ได้นะครับ จะได้ไม่ต้องใช้ if ถ้าใช้ if เราจะบอกว่าถ้าตรงนี้กับตรงนี้อะไรมันจะยาวไป ผมก็ เอา 2 อันนี้มาลบกันนะครับ ลบกันไม่ได้นะครับ ตอนนี้ดูดูนะครับ ถ้าผมลบกันเท่ากับ ไม่รู้ได้หรือเปล่า เท่ากับต้องเอาตัวปัจจุบันตั้ง เอาตัวปัจจุบันตั้ง ปัจจุบันจะตัวเลขเยอะกว่านะครับ แล้วก็ลบด้วยตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ จริงๆ หลังจากนั้นเราเอาลบกัน เห็นไหม เราก็จะได้0กับได้1ได้1หรือถ้าไม่ใช่0นั่นแสดงว่าเดือนไม่ใช่เดือนปัจจุบันอาจจะเป็นลบ1ลบ2อะไรผมไม่สนใจเนี่ยเราสนใจเฉพาะได้ค่า0มา เพราะฉะนั้นเราจะ query แล้วเรามาวิ่งมาที่คอลัมน์นี้ว่าถ้าเป็น0นั่นคือหมายเดือนปัจจุบันเราจะเอาเพราะเดือนที่มีตัว0มานะครับ ใช่ไหมครับ วิธีทำแบบนั้นอ่ะทีนี้เราก็ทำการเรารู้แล้วเราจะทำแบบนี้ เราก็ทีนี้เราก็เอา2อันนี้มารวมมาลบกันในนี้เลยนะครับ นี่ ผมตั้งลบเลย รู้นะตั้งลบเลย ไม่รู้ว่าถ้าลบไม่ได้ต้องใส่ value นะครับ จริงๆ ถ้าให้ชัวร์ใส่ value จะดีกว่า value จะแปลงค่าตัวหนังสือ โดยหลักการเนี่ยเราเห็นไหมครับ ถ้าตัวหนังสือมาทางซ้ายมือเราเนี่ยมาชิดทางซ้ายมือเรานั่นเป็นตัวหนังสือ ถ้าตัวเลขมาชิดทางซ้ายมือเราจะเป็นตัวหนังสือ แต่ถ้ามาชิดทางขวาเมื่อไหร่จะเป็นตัวเลข ถ้าเขาเป็นตัวหนังสือแล้วมันบวกลบไม่ได้เนี่ย เราต้องใส่คำสั่ง value ให้เขามาเป็นตัวเลขเพื่อจะบวกลบคูณหารนะครับ อันนี้ไอ้ฟังอ่ะทีนี้ผมเอาตัวนี้มาลบ Ctrl X นะครับ ลบตัดไปเลยครับ จะได้ง่าย ๆ มาใช้สูตรในนี้เลยครับ ให้เขาลบกันนะครับ ใส่วงเล็บครอบไปก่อนทีนึง ครอบชุดนี้ไป แล้วก็ลบใส่วงเล็บอีกทีนึง แล้วก็มาครอบชุดนี้ นี้นะครับ จากนั้นผมก็ได้แล้วนะครับ พอผมได้แล้วผมทำไงต่อครับ ผมก็เอาไปทำ ARRAYFORMULA ไม่เห็นจะยากเลยนะครับ Ctrl X เอาไปใส่ ARRAYFORMULA ให้จบเลยนะครับ ก็มาใส่ตรงนี้นะครับ ก็เท่ากับนะครับ ดูนะครับ จะให้เขาวิ่งทีเดียวเลยครับ พิมพ์เท่ากับ แล้วก็นี้อย่างนี้นะครับ ใส่ array ลงไปให้เขาขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ แล้วก็ใส่ ARRAYFORMULA นะครับ ดักด้วย if ก่อนนะครับ if a 2 colon a เท่ากับว่างก็ว่างนะครับ ถ้าไม่ว่างให้ทำสูตรนี้ไป สูตรที่เราก๊อปมา สูตรนี้จะให้เขาวิ่งต้อง A2 colon A นะครับ จากนั้นเสร็จแล้วปิดด้วยปีกา ยังไม่ปิดสิครับ เพราะว่า if กับ array ยังเปิดค้างอยู่ 2 ตัวนี้ยังเปิดค้างอยู่ ยังไม่ได้ปิด ใส่เพิ่มไปอีก 2 ตัวเนาะ อะไรอย่างนี้ แล้วก็ปีกาปิดนะครับ โอเค สูตรมาละ ประเด็นคือตัวนี้ผมพิมพ์ตัวนี้ดักไว้ สูตรเลยไม่วิ่ง เห็นไหมครับ ผมได้คอลัมน์บัมมี่ขึ้นมาแล้ว นี่คือเดือนปัจจุบันมาสังเกตเห็นไหมครับ เดือน 12 วันที่ 30 วันที่ไหนผมไม่รู้แหละ due date ผมเขาแค่เป็น due date ทีนี้เวลาเรา query เราทำยังไงครับ เรา query แล้วเราก็ where นะครับ where โดยที่คอลัมน์นี้เท่ากับ 0 เราก็จะได้เดือนปัจจุบันมา เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ ไป query ที่อื่นก็ได้นะครับ แต่นี้ผม query ที่หน้านี้ไปเลยนะครับ เท่ากับ query นะครับ จริงๆคลิปแบบนี้นะครับ ต้องทำให้เร็วดูแล้วทำตามเลยนะครับ เพราะว่าไอ้วันที่เนี่ยมันจะวิ่งหนี ถ้าเป็นไฟล์ตัวอย่างจากผมเนี่ย ถ้าเกี่ยวกับวันที่เกี่ยวกับอะไรคลิปที่เกี่ยวกับวันที่อ่ะมันเอาไปเป็นตัวอย่างไม่ได้นะครับ เพราะว่าถ้าวันที่มันเลื่อนไปเลื่อนไปแล้วเนี่ยเดือนมันผ่านไปอ่ะมันจะทำลำบาก <laughs> มันจะเอาไฟล์ตัวอย่างไปใช้ไปทำตามไม่ได้นะครับ ต้องเห็นแล้วต้องรีบทำเลยนะ query นะครับ ข้อมูลผมบอกว่าเอาข้อมูลชุดนี้ละกันนะครับ จริงๆข้อมูลผมมีแค่ 500 แถวนะครับ A1 ถึง 500 ก็ได้นะครับ A1 ถึง A5 ถึง H 500นะครับ นี่นะครับอ่ะขยายให้ดูทีนี้ขยายให้ดูผมก็ select นะครับ select A B C D E ไม่เคาะก็ได้นะครับ ผมแค่ผมให้เห็นชัดๆกันเฉยๆ ผมก็ทำแบบให้เห็นชัดๆ E F G H ไม่เอาตัว H ไม่เอามา แค่เอาไว้ฟิลเตอร์เฉยๆนะก็ where อะไรครับ where h เท่ากับ 0 นะครับ h เท่ากับ 0 อย่างนี้นะครับ ผมลองดูก่อนนะครับอ้าวตัว G โทษที <laughs> ตัวสุดท้ายenter ครับดูครับทีนี้ เห็นไหมครับ ข้อมูลเราก็มาเฉพาะเดือน 12 เดือนปัจจุบันครับนี่คือเดือนปัจจุบัน เดือนถ้าเป็นเดือนปีหน้าเป็นวันเดือนหนึ่งมันก็จะมาด้วยสูตรตรงนี้เขาจับจากศูนย์เนี่ยศูนย์นี้ก็จะเป็นอย่างนี้ประจำนะครับ ก็จะได้เนี่ยเราทำสูตรอย่างนี้ เราก็จะได้เราจะ sum พวกนี้ก็ได้นะครับ sum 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 e f g อย่างนี้ก็ได้นะครับ sum e sum f sum g อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับทำเสร็จแล้วเราก็ค่อยอะไรเงี้ยนะ นะครับอันนี้คือสูตรของ Query นะครับในการเรียกเดือนปัจจุบันมาโชว์ตลอดเวลา จริงๆ Query อีก field อีกอันนึงที่ผมทำไว้นะครับ ตัวนี้ก็ดีนะครับที่ผมพาไปดูนะครับQuery ตัวนี้นะครับ เราไม่จำเป็นต้องเป็นเดือนปัจจุบันอ๋อเป็นเดือนปัจจุบันก็ได้ เราสามารถเลือกช่วงวันที่
ช่องมิสเตอร์ซันได
เราเลือกช่วงวันที่ก็ได้นะครับ Query ที่ผมทำไว้นะครับ เราสามารถเลือกเฉพาะช่วงของวันที่ก็ได้ มันไม่ได้นั่นมากนะครับ
สวัสดีครับ
ในส่วนของ Playlist นะครับดู Query ตัว Query นะครับ ตัวนี้นะครับ
จัดการแบคทีเรียช่วยลดปัญหาสุขภาพเหงือกลอง
ตัว Query เนี่ยครับ Query การ Query ข้อมูลตามช่วงเวลานะครับ หัวข้อนี้นะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
นี่
Mr.Sundry นะครับ
date value ใช้ date value มาช่วยอย่างเงี้ยได้เหมือนกัน
วันนี้
แต่เราจะสามารถกดช่วงวันที่ได้ข้ามวันที่ข้ามเดือนกึ่งกลางเดือนก็ได้อันนี้นะครับ แต่อันนี้ก็เป็นอย่างที่ ผู้ติดตามนะครับ แจ้งมาว่าอยากได้เป็นเดือนปัจจุบัน อันนี้เป็นเดือนปัจจุบันครับ ข้อมูลนี้จะมาจากเดือนปัจจุบันเท่านั้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปดีๆจากทางช่องของเรา สวัสดีครับ